อาเนอร์ได้พูดถึงเอกิติเก้นี่คือตัวสร้าง Impact อย่างชัดเจนในแนวรุกนะครับอาเนอร์ได้บอกว่าเอกิติเก้เขาได้สร้างผลกระทบอย่างมากทั้งการสร้างสรรค์เกมแล้วก็การทำประตูการลงสนามเป็นตัวจริงในแนวรุกเนี่ยผมคิดว่ามันมีผลมากกว่าในฤดูกาลที่แล้วเล็กน้อยซึ่งตอนที่ลูโซอยู่ลงเล่นเขาก็มีส่วนร่วมกับมันแต่คำตอบที่ง่ายดายที่สุดก็คือความฟิตสำหรับการแข่งขันคือสิ่งที่เขาสามารถพัฒนาได้ผมคาดว่าเขาจะทำได้ดีกว่านี้อีกมากในการเล่นตอนที่เขาไม่มีบอลเขาสามารถพัฒนาได้ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับการปรับตัวเข้ากับลีกแล้วก็สไตล์ใหม่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนั้นการเล่นไม่ได้กดดันมากเท่าเราประเทศใหม่ลีกใหม่มีหลายอย่างให้เขาต้องรับมือและหลังจากพักเบรกก็จะเป็นแชมเปี้ยนลีกเขาคุ้นเคยกับยูโรปาลีกดีอยู่แล้วนั่นคือประเด็นหลักสำหรับการพัฒนาซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเขาเพิ่งได้ลงเล่นในช่วงหลังๆใน pre-season เองดังนั้นเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับระดับความเข้มข้นการเล่นแบบไม่มีบอลนี่มันแค่ก้าวเล็กๆเท่านั้น